สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 12 กันยายน 2565 มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับสื่อของออสเตรียรายงานข่าวนะครับว่ามีผู้คนหลายพันคนหลั่งไหลไปบนถนนในกรุงเวียนนาเพื่อประท้วงค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นโดยกองกำลังตำรวจของเมืองให้ข้อมูลว่ามีผู้เข้าร่วมการชุมนุมประมาณ 3,000 คนซึ่งนอกจากมีเรื่องของการประท้วงค่าครองชีพที่สูงขึ้นแล้วรวมถึงเรื่องของวิกฤตเงินเฟ้อเนี่ยครับยังมีการชุมนุมประท้วงของอีกหนึ่งกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มผู้รักชาติด้วยก็มีการรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนาตลอดเส้นทางในกรุงเวียนนาซึ่งการชุมนุมทั้งสองก็ไม่ได้เกิดสถานการณ์ร้ายแรงขึ้นแต่อย่างใดนะครับในการชุมนุมนั้นผู้ประท้วงกล่าวหารัฐบาลออสเตรียว่าทำให้ประชาชนของตนเองนั้นล้มเหลวในการใช้ชีวิตและทำงานเพื่อผลประโยชน์จนราคาพลังงานนั้นพุ่งสูงขึ้นและเกิดวิกฤตเงินเฟ้อทั้งนี้ผู้ประท้วงได้เรียกร้องให้ยกเลิกมาตรการการคว่ำบาตรต่อรัสเซียที่เป็นเหมือนการฆ่าตัวตายของประเทศนอกจากนี้ผู้ประท้วงยังประณามถึงการยั่วยุของนาโตอีกด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยครับเมื่อวันเสาร์ที่ 10 กันยายน 2565 ที่กรุงปรากเมืองหลวงของสาธารณรัฐเช็กประชาชนกว่า 70,000 คนก็ออกมาประท้วงเช่นเดียวกันโดยเรียกร้องให้รัฐบาลทำสัญญาโดยตรงกับซัพพลายเออร์ก๊าซของรัสเซียเพื่อลดราคาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นรวมถึงเรียกร้องให้สาธารณรัฐเช็กนั้นปฏิบัติตนเป็นกลางทางการทหารและประณามการกระทำของนาโตและสหภาพยุโรปด้วยครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดในยุโรปนะครับที่เกิดขึ้นกับ2ประเทศนั่นก็คือที่ออสเตรียแล้วก็ที่สาธารณรัฐเช็กประชาชนนั้นเริ่มทนไม่ไหวต่อพฤติกรรมของรัฐบาลนะครับในการให้การสนับสนุนยูเครนจนทำให้ประเทศนั้นเจอวิกฤตเรื่องของพลังงานและก็เงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนอกจากนั้นราคาพลังงานก็เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องเช่นเดียวกันทั้งยังมีการขาดแคลนพลังงานด้วยนะครับซึ่งก็บอกว่าประเทศนั้นกำลังฆ่าตัวตายจากมาตรการการคว่ำบาตรที่ไปคว่ำบาตรรัสเซียนอกจากนั้นพวกเขาเองก็ไม่เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มนาโต้นะครับที่มีการเคลื่อนไหว ซึ่งเป็นศัตรูกับรัสเซียซึ่งจะทำให้พวกเขานั้นได้รับผลกระทบนั่นก็คือทางด้านออสเตรียและก็สาธารณรัฐเช็กนั่นเองนะครับก็ต้องรอดูว่าความเคลื่อนไหวของรัฐบาลของออสเตรียและสาธารณรัฐเช็กนั้นจะมีความคิดเห็นประการใดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ที่ประชาชนส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยครับเริ่มที่จะไม่เห็นด้วยกับการกระทำของรัฐบาลในการเอาใจเนี่ยครับไปเข้าด้วยกับนาโต้เอาใจไปเข้าด้วยกับสหภาพยุโรปจนทำให้ประเทศนั้นได้รับความเดือดร้อนอย่างที่ประชาชนผู้ที่ออกมาประท้วงบอกว่านี่เป็นการฆ่าตัวตายของประเทศนะครับเนื่องจากว่าเมื่อมีมาตรการไปคว่ำบาตรรัสเซียแล้วทำให้ราคาพลังงานนั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและส่งผลกระทบต่อประชาชนทั้งประเทศนะครับเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวครับที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ